คู่ชิงที่ 1 ในรุ่นของ Open NA ครับ คันนี้เป็นเทอร์โบครับ ส่วน track B จะเป็น NA ครับ
นี่นะเว้ย ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ NA เจอ แต่ก็ ของ A Junior สาย3ครับเป็น 4 Evo นี่ก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยว
ดูคู่ชิงที่หนึ่งครับ track B เหมือนจะมีปัญหาระบบไฟ โอ้โห track B ยาวเลยนำ A Junior ครับ พอสามสับสามปุ๊บนำเลยครับ
บอกแล้วว่าต้องออกเขียว A Junior สาย3มา อีโวคาสองคันเชิญครับอีโวคาสองคันเชิญครับ จบจากอีโวคา